ใส่พริกลงไปก่อนนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ใส่ผงชูรสลงไปนะครับ แล้วก็ใส่มะนาวลงไปได้เลยครับเพื่อนๆ น้ำยำของเราจะได้อร่อยเพิ่มยิ่งขึ้นนะครับ ต้องใช้น้ำมะนาวนะครับเพื่อนๆ แล้วก็เติมน้ำปลาลงไปอีกนะครับ 1 ช้อนลงไปนะครับเพื่อนๆ นำมายองเนสนะครับเพื่อนๆ ใส่ลงไปได้เลยครับ หรือน้ำสลัดนะครับเพื่อนๆ ลงไปได้เลย ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับเพื่อนๆ ถ้าชอบก็ใส่ลงไปได้เลยนะครับ ดูน้ำยำของเราจะน่ากินเพิ่มยิ่งขึ้นนะครับเพื่อน
ซอย
ๆ แล้วก็ใส่กุ้งลงไปได้เลยนะครับ ที่เราหั่นเอาไว้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เพื่อนๆ แล้วก็คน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 นะครับ ทีเด็ดของเรานะครับเพื่อนๆ ก็มีผลไม้อะไรก็ใส่ลงไปได้เลยนะครับ ผลไม้รวม ใส่ลงไปตามใจชอบเลยนะครับ นี่ของหลวงก็มีหลายอย่างเลยนะครับ เพื่อนๆ ใส่ลงไปได้เลย แล้วก็คลุกให้ได้กันนะครับ เพื่อนๆ เพื่อนๆว่าน่ากินไหมครับ นี่ยำผลไม้ของหลวงนะครับ เพื่อนๆ น่ากินไหมครับ